ประโยชน์ของไผ่เนี่ยนอกจากนำไม้มาใช้ลำแล้วเนี่ยไผ่เนี่ยสุดยอดสารพัดประโยชน์เลยนะเดี๋ยวต้อมเล่าให้ฟังเอาแบบที่ต้อมใช้งานจริงๆอยู่ในสวนต้อมเนี่ยข้อแรกเลยก็คือกินหน่อครับไผ่ซางหม่นกินหน่อได้อร่อยด้วยข้อสองเนี่ยลำไผ่เนี่ยใช้ได้สารพัดประโยชน์เลยนะเนี่ยต้อมกำลังตัดไปทำค้างปลูกผักแล้วที่สำคัญกำลังฮิตมากๆเลยคือ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับตัวใบไผ่เนี่ยสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้มากกว่าพืชชนิดอื่นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใบไผ่เนี่ยสามารถนำมาคลุมแปลงผักได้ด้วยแล้วประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของใบไผ่คือเขามีเชื้อไตรโคเดอร์มาจากธรรมชาติเวลาเอาใบไผ่มาคลุมแปลงเนี่ยก็จะช่วยป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าเพราะฉะนั้นใบไผ่เนี่ยเราสามารถนำมาทำปุ๋ยหมักที่มีประสิทธิภาพสูงมีเชื้อไตรโคเดอร์มาช่วยป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าได้อีกด้วยที่พี่ลองสังเกตดูดินใต้โคนไผ่เนี่ยจะดีมากๆเอาไปปลูกพืชได้เลย
รักเขาจะกินปีโป้เลยเนี่ยฮะ ไปดูในตู้
เรียกได้ว่ามีประโยชน์ทุกส่วนจริงๆครับพี่ๆท่านใดสนใจเลื่อยโซ่ไฟฟ้าและกรรไกรตัดกิ่งที่ต้อมใช้อยู่ต้นคลิปต้อมทิ้งพิกัดไว้ในตะกร้าถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยวันนี้ไปแหละสวัสดีครับผม